สวัสดีนะคะ มาจ้า ใครว่างมาพับดาวโปรยทานกัน ยังไม่มีใครมาก็เริ่มกันเลยนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พับดาวโปรยทานกันจ้า สวัสดีนะคะ พับดาวโปรยทานกันจ้า ริบบิ้นที่ใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าเริ่มใหม่ก็แนะนำให้ตัดยาวๆไว้ก่อนเนาะ พอเราเริ่มชำนาญแล้วเราค่อยไอ้นี่นะคะ ตัดให้มันสั้นลงนะคะ ที่จริงต้องมีแหนบนะ ไม่ ไม่ได้เอา ลืมเอาแหนบมา <laughs> ไม่ได้ถือแหนบมาเข้าไลฟ์ด้วย โอเค ไปโผล่ตรงไหนเอ่ย โผล่ตรงไหนจ๊ะ อือฮึ สวัสดีนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่จ้า มาพับดาวโปรยทานกันจ้า เสร็จแล้วเราก็ตัดเก็บนะคะ โอเค ก็จะได้แล้วรูปดาวนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้ริบบิ้นกากเพชรใส่เนาะเหมาะมากเลยนะกับลายเนี้ยเพราะน้องจะวิ้งวิ้งเนาะทำให้ดาวเป็น ทำให้ดาวเป็นประกาย ใสมากนะคะขึ้นไฟด้วยนะ ขึ้นไฟด้วยกากเพชรทึบ กากเพชรทึบสีเงินกับสีทองก็สวยนะสวยมาก สำหรับลายนี้นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามาจ้าสวัสดีจ้า พับดาวโปรยทานกันจ้า พับดาวโปรยทานกันนะ สวัสดีนะคะทักทายทุกคนเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า พับดาวโปรยทานเล่นๆกันค่ะวันนี้ ขึ้นลายใหม่ไปเรื่อยเนาะ <laughs> ขึ้นลายใหม่ไปเรื่อยเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะเพราะว่าส่วนมากจะเน้น ชิ้นงานที่ไม่ค่อยได้ตกแต่งเนาะสำหรับมือใหม่ก็จะเหมาะมากกว่านะ ทักทายและสวัสดีนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่จ้า สวัสดีนะคะพับดาวโปรยทานจ้า เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นไม่เยอะแต่ว่างานออกมาคือแบบ น้องวิ้ง น้องวิ้งมากแต่ถ้าจะให้ ทำไมพับ พับไปพับมารู้สึกว่า อะไรเอ่ย ขออนุญาตแจ้งผู้ปกครองโอเค ไลน์โรงเรียนเด้ง สวัสดีนะคะทักทายจ้า อันนี้รู้สึกจะลำผิด เอากากเพชรไว้ด้านใน <laughs> เอาตัวใส่ไว้ด้านนอก โอ้ยเนาะ สงสัยจะมืด มืดมากจนแยกไม่ออก ต้องเพิ่มไฟ ต้องเพิ่มไฟ พับน้องดาวกันจ้าวันนี้จ้าน้องดาวโปรยทานจ้า สวยๆวิ้งวิ้งกันจ้า สวยๆวิ้งวิ้งนะจ้า อันนี้พับผิดด้าน อันนี้กากเพชรกากเพชรอยู่ด้านนอก <laughs> โอ้ย ขำตัวเอง ขำตัวเองทำผิด โอเคปิดเสียงก่อนลืมปิดเสียง ปึ๊บ ถึงจะเอาตัว <laughs> กากเพชรไว้ด้านในแต่สีเขาก็สวยเหมือนเดิม ต้อง เพิ่มไฟนิดนึงให้มันสว่าง สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีจ้า พับน้องดาวกันค่ะ พับน้องดาวโปรยทานกันนะจ๊ะ โอเค อีกรอบนึง โอเค สวัสดีและทักทายนะคะ สวัสดีจ้า พับดาวโปรยทานกันจ้าวันนี้ พับดาววิ่งวิ่งกันจ้า ริบบิ้นที่ใช้นะคะ วันนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรนะ กากเพชรใสนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า เซนนะ สำหรับมือใหม่แนะนำให้ความยาวอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนก่อนนะ <laughs> อืม สวัสดีและทักทายนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ชวนมาพับดาวโปรยทานกันจ้า พับกันเป็นหรือยังคะ <laughs> มันพับหลังกล้องมันจะแบบ พูดยากอะโอ๊ย อืม สวัสดีและทักทายนะคะ สวัสดีจ้า มาพับดาวโปรยทานกันค่ะ โอเค วิ่งวิ่ง อันนี้เราจะทำเป็นสต็อกเนาะ สต็อกเพื่อร่วมทำบุญกับลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าสั่งสินค้าจากทางร้านนะคะ พอดี ไม่ได้ขึ้นลายใหม่สักที เนาะ สวัสดีและทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพับ น้องดาวเนาะ น้องดาวโปรยทาน นะจ๊ะ ริบบิ้นที่ใช้จะเป็นริบบิ้น กากเพชรใสนะคะของ ที ดับเบิลยู นะ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า เซนติเมตรนะจ๊ะ สวัสดีและทักทายทุกๆคนนะคะ ทักทายจ้า มาพับเหรียญโปรยทานกันจ้า วันนี้พับน้องดาวนะคะ พับน้องดาวง่ายๆนะคะ ต้องตัดริบบิ้นให้แหลม ถ้าไม่แหลมจะสอดยากนิดนึง ค่ะ นี่ขนาดเพิ่งตัดนะเนี่ย อ้าว อืม ต้องสอดมุมให้น้องทะลุอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วจ้า ค่ะ เรียบร้อย ใช้ริบบิ้นของ ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นกากเพชรใส่นะคะตัวนี้ แต่ถ้าใช้เป็นกากเพชรทึบเนาะ สีเขาจะวิ้งมากกว่านี้นะ สีน้องจะขึ้นไฟมากกว่านี้ โอเค นะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามาจ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจได้มากเลยนะ ถึงจะเข้ามาแป๊บเดียว ก็เป็นกำลังใจมากๆเลยค่ะ สำหรับมือใหม่หัดไลฟ์จ้า สวัสดีนะคะ <laughs> ฝึกไลฟ์ YouTube จ้า มาชวนพับดาวเล่นๆกันค่ะ พับดาวเป็นเพื่อนกันนะ สวัสดีนะคะ ทักทายจ้า สวัสดีจ้า พับน้องดาวกันค่ะ ริบบิ้นที่ใช้เป็นริบบิ้นของ ที ดับเบิลยู จ้า กากเพชรใสค่ะตัวนี้ กากเพชรใสนะ ความยาวจะอยู่ที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า เซนติเมตรนะจ๊ะ สำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ความยาวอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรจ้า นะคะ พับลง สวัสดีและทักทายนะคะ สวัสดีจ้า โอเค อุ้ย สวัสดีและทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับ ใครที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า วันนี้พับน้องดาวกันนะ น้องดาวโปรยทานจ้า ริบบิ้นที่ใช้ริบบิ้นกากเพชรใสของ ที ดับเบิลยู จ้า ความยาวอยู่ที่ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า เซนติเมตรนะจ๊ะ ไม่อยากทำเองสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จ้า เสร็จแล้วจ้า ดาวแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ทำหลังกล้องเนาะ มันจะ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยถนัด <laughs> ลายนี้จะบอกว่าเป็นลายที่ทำหลังกล้องแล้วแบบยากมาก ไม่เหมือนไม่เหมือนลายอื่น ก็อาจจะเป็นที่เราวางกล้องด้วยแหละเนาะ วางกล้องแล้วแบบไม่ถนัด ได้แล้วจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีสำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามาจ้า วันนี้มาพาพับน้องดาวจ้า มาชวนพับน้องดาวเล่นๆกัน <laughs> น้องดาวโปรยทานจ้าวันนี้ วันนี้พับน้องดาวนะ น้องดาวนี่คนคงแบบทำเป็นกันหมดแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าดูจากอะไรนะ ดูจากคนคนชม เหมือนเหมือนเหมือนไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ไม่ค่อยดึงดูด น้องดาวอ่ะ น้องดาวไม่ present ตัวเองเลยอ่ะ <laughs> น่า น่าจะเอ่อทำเป็นกันหมดแล้ว น้องดาวอ่ะไม่ยอม present ตัวเองเลยอ่ะ ไม่ไม่เรียกลูกค้าเลย ไม่เรียกแขกเลยอ่ะ <laughs> เอ๊ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง อืม งั้นวันนี้ วันนี้น่าจะอะไรนะ น่า น่าจะไม่ปังเหมือน เหมือนทุกวัน นี้น่าจะไม่ปังเหมือนทุกวัน อืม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  เสร็จแล้วจ้า โอเค